เป็นจังหวะที่พรรคภูมิใจไทยนะคะต้องตั้งรับทางการเมืองค่ะทั้งการถูกโจมตีนะคะจากประเด็นการปลดล็อกกัญชาและการที่ถูกพรรคเพื่อไทยนะคะบุกไปถึงถิ่นในพื้นที่ภาคอีสานค่ะโดยเฉพาะนะคะปฏิบัติการไล่หนูตีงูเห่านะคะที่นำโดยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะควงคุณเต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคะผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยขึ้นไปนะคะปราศัยใหญ่ใน3อำเภอค่ะทั้งอุทุมพรพิสัยราศีสไลและก็ขุนหาญนะคะในจังหวัดศรีสะเกษค่ะในทางการเมืองแล้วก็ถือเป็นการประกาศท้ารบนะคะแล้วก็เอาคืนค่ะเนื่องจากนะคะเป็นพื้นที่ของภูมิใจไทยนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ของสสของพรรคเพื่อไทยที่เป็นงูเห่าโหวสวนมติพรรคนะคะ ที่ก็ส่งสัญญาณค่ะในการที่จะสกัดนะคะปัญหาเลือดไหลออกจากพรรครวมทั้งนะคะกรณีที่อาจจะมีงูเห่าเกิดขึ้นเพิ่มอีกนะคะในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่อาจจะเกิดขึ้นในกลางเดือนหน้าค่ะทีนี้มาดูปฏิกิริยาโต้กลับของคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะก็โพสต์ภาพนะคะของสสและสมาชิกพรรคจังหวัดศรีสะเกษค่ะผ่าน Facebook ของตนเองนะคะซึ่งบนภาพนั้นนะคะก็มีข้อความระบุว่าภูมิใจไทยพูดแล้วทำยินดีต้อนรับแขกทุกท่านที่มาช่วยกันพัฒนาบ้านเราไม่มีหนูไม่มีงูเห่ามีแต่คนบ้านเราที่พัฒนาค่ะพร้อมกับบรรยายใต้ภาพเลยนะคะว่าคนภูมิใจไทยหัวใจคิดบวกยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนพร้อมติดแฮชแท็กนะคะ3แฮชแท็กเลยค่ะศรีสะเกษยกทีมพรรคภูมิใจไทยเลยต้องลุยเองไม่เท่านั้นนะคะคุณอนุทินเนี่ยยังได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีสสของพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วค่ะพรรคเพื่อไทยนะคะลงพื้นที่มาก็เห็นมีมาจากหลายจังหวัดค่ะหลายคนเนี่ยเหมือนผู้มาเยือนค่ะรวมทั้งนะคะเขาก็ต้องต้อนรับเป็นธรรมดานะคะยิ่งมาในนามของนักการเมืองก็หวังว่าจะมาช่วยกันพัฒนาพื้นที่ค่ะถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะเอาเข้าจริงในจังหวัดศรีสะเกษที่เติบโตมาได้ก็เพราะช่วยกันพัฒนาค่ะไม่มีทั้งนั้นนะคะทั้งงูทั้งหนูมีแต่คนที่ลงมือทำและถ้าใครทำได้ดีกว่าประชาชนก็เลือกคนนั้นค่ะเราจึงมุ่งทำงานเต็มที่นะคะคนที่มาอยู่กับเราเนี่ยก็ล้วนเป็นคนที่มีผลงานมีฝีมือพูดแล้วทำเพราะเชื่อว่าอย่างไรเสียประชาชนก็เลือกคนที่ทำประโยชน์ให้พื้นที่นะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเปิดตัวนะคะของสสพรรคเพื่อไทยค่ะจังหวัดศรีสะเกษ3รายนะคะไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดขณะที่ประเด็นเรื่องของการปลดล็อกกัญชานะคะคุณศุภชัยใจสมุทรค่ะนายทะเบียนของพรรคภูมิใจไทยนะคะแล้วก็สสบัญชีรายชื่อเนี่ยประกาศนะคะว่าจะดำเนินคดีค่ะกับผู้ที่บิดเบือนนะคะประเด็นต่างๆเพื่อ โจมตีนะคะกรณีปลดล็อกกัญชา และก็โจมตีพรรคภูมิใจไทยค่ะ ดูเหมือนว่านะคะความเนื้อหอมของพรรคภูมิใจไทยนะคะก็นำมาสู่แรงเสียดทานทางการเมืองค่ะยิ่งมีสสเกรด A นะคะดาวฤกษ์เข้าไปร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยมากเท่าไหร่นะคะก็จะยิ่งทำให้มีแรงเสียดทานจากรอบทิศมากเท่านั้นค่ะโดยเฉพาะนะคะต้องการกระทบชิ่งไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งก็มองกันว่านะคะภูมิใจไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในร่างร้านนะคะรวมทั้งนะคะภูมิใจไทยเนี่ยก็จะเป็นก้างชิ้นใหญ่ค่ะต่อแผนและก็เป้าหมายการแลนสไลด์พรรคเพื่อไทยในศึกเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ